สวัสดีนะจ๊ะเอา Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ หน้าหลังสวนคือเก่า อากาศร้อนนะจ๊ะมื้อนี้ ลมก็บ่ค่อยมี มื้ออื่นนี่แฮ่งร้อนจัดเพิ่นบอก เอาคลิปนี้ก็แต่นี่ค่ะ ดื่มน้ำมันผลไม้ก็เอ่ยค่ะมื้อนี้ อากาศร้อน เอ้ยก็เพิ่งไปกับจ่ายกับข้าวกับน้องชมพู่เข้าบ้านมาเมื่อกี้เนี่ย เก็บของแล้วก็เลยมาอัน รินน้ำผลไม้ก็เลยมานั่งคุยกันค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เฮอน้ำมันต้นไม้แต่เช้าๆพุ่นเอ่ยอัน เพราะว่าคิดโตนพยามมันเหี่ยว ทั้งอาทิตย์นี้เพิ่นสิเพิ่นสิร้อนจัดหั้นนะ ก็เลยตื่นเช้ามาเอ้ยก็เลยเฮอน้ำ รดน้ำต้นไม้เอ้ยก็ได้รดน้ำมันก่อน อันนี้ก็เห็นชุ่มชื่นอยู่เด้อค่ะ ก็ยังบ่เห็นเหี่ยวเด้อนี่ ก็ดูแลกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบอร์เพิ่นเพิ่นเหี่ยวเพิ่นขี้ ขี้โตนเพิ่นขี้ดายอันดอกไม้ของบัวเนาะ มื้อนี้ทีแรกว่าน่ะไปเรือกับแฟน วันนี้เพิ่นเลยโทรมาบอกว่าเออบ่ต้องไปบ่ต้องไปดอกเพิ่นว่าทีแรกเพิ่นน่ะมารับเอยตอนบ่ายๆแล้วเราบ่ไปเพิ่นว่ามื้ออื่นมื้ออื่นจั่งไปเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งเฮ็ด เบิ่ไม้ก็นิ่งเด้ค่ะมีแต่เอื้อยไปติงเพิ่นนี่บ่มันบ่มันบ่แม่นลมเด้นี่ เอื้อยติงเพิ่นน่ะ นิ่งเงียบเลยบ่ได้มีบ่ได้มีอันนั้นเลย บ่ได้มีกระดิกเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เป็นอากาศดีเด้อจ้ะ ร้อนก็อย่าแต่ว่าเป็นอากาศดี เอ้ยชอบเอ้ยแบบนี้ มีแฮง มันมีแฮงเฮาจ้ะ ถ้าฝนตกก็มันเป็นอากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝนตกก็มันมีแฮงอีกแบบหนึ่ง ได้ทั้งคู่เอ้ยหั้น คลิปนี้ก็ Tutaphafan หน้าหลังสวนจ้า พาดื่มน้ำมันผลไม้หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วจ้า วันนี้เออกันนั่งอยู่จักหน่อยก่อน นั่งจัก นั่งเสาเมื่อยจักหน่อยก่อน เพราะพวกเก็บของเก็บแต่มาเมื่อกี้นี้แล้ว พอไปเอาน้องไปกับน้องสมพู่ไปจ่ายกับเขา แล้วหลังจากนั้นก็เอยก็น้องไปทำอย่างอื่น เอยว่าเนาะ เอาคลิปนี้ก็แบบสบายสบายสไตล์เอย Tutaphafan เด้อจ้า สวัสดีค่ะ